อ่ะเปิดท้ายวัยรุ่น สวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง ไม่ต้องเอาลงไว้นี่แหละ สวัสดีครับป๋า
อะไรไม่รู้เพราะไอ้ตัวเรา
หลัก
เปลี่ยนหมดเลย
ฮะ เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ครับ
แล้วบูทอ่ะ
บูทด้วย ที่เก่าที่เดิมครับร้านปลาครับอนุศาสตร์แทรกเตอร์ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับผม วันนี้มาซื้อสลักบุงกี กับบูทอันนี้บ่ ที่สั่งมาน่ะ
โคนบูม
ในโคนบูม ฮะ แล้วบูทมันใส่ตัวไหน
โคนกระบอก โคนกระบอกไงตัว
มันเล็กแค่นั้นเองนะ
ใช่
ใช่เหรอ
โคนกระบอกไง
โคนกระบอกมันหนากว่านี้ดิ
นั่นแหละตัวสั้นนั่นแหละ ตัวสั้นน่ะตัวโคนกระบอก เออตูดกระบอกมัน
ตรงกระบอกนี้ใส่ตรงกระบอกนี่
ใช่
ตรงกระบอกมันจะมีบูทใช่ไหม
ใช่
ใส่ข้างละอันเหรอ
ใช่ไม่มันใส่ ข้างละสองตัวเดี๋ยวเป็นบูทบาง
ฮะ
เป็นบูทบางเนี่ยกระบอกนี่ใส่อย่างนี้ แต่จริงๆเราอะน่าจะ มันทำมาแบ่งอะจริงๆใส่ตัวเดียวก็น่าจะจบ นี่มัน
กระบอกหนึ่งมันต้องใส่สองบ่
ใช่ในพาร์ทมันเป็นสองตัวแต่จริงๆเราใช้ตัวเดียวก็ได้
อันนี้ใส่ตรงกระบอกใช่ไหม
ตูดกระบอกมันนั่นแหละนี่
เออ
ร้อยกับชุดนี้แหละ
อืม
แล้วมันก็จะไปร้อยกับไอ้ตัวตูดกระบอก นี่มัน
แล้วมันให้มาแค่เนี้ย
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบูทสูงไปก็ได้ นี่ ถ้าเอ็กยังไม่ค่อยได้จับ
ใช่ไหม ไม่ค่อยมี
ก็เริ่มมีแล้วแหละ ถ้าเอ็กไอ้ซานี่ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้มัน
อัน
ก็ต้องมา
นี้เป็นบูทตรงใส่ตรงกระบอกยกบูม มันใส่กระบอกละสองตัว
โคน
แต่จริงๆทำมาตัวเดียวเลยก็ได้เนาะ เนี่ยทำมาตัวเดียวยาวเลย
หรือ
เอออันนี้มันได้แล้วใช่ไหมก็เอาอีกตัวหนึ่งอันยาวมาเลยใช่ไหม
โอเค
ป๋าจัดให้
แมงมีเสีย
เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะ
71
ว่ามันพอดีเป๊ะเลยไหม
อืม อันนี้ 80
เป๊ะเลย อันนี้เผื่อตีเข้าไปอีกเนาะ
ใช่
เผื่ออัด
ขนาดนี้แหละ มันฟิตมากไม่ได้ ฟิตแล้วอัดไม่ลง
ปุ่ม control อะไรนี่ป๋า
KX91
ฮะ
KX91 คูโบต้า
คูโบต้าอ๋อ
โอ้มันก็เท่ากับแคทนั่นแหละเท่ากับแคทเท่ากับเวนั่นแหละ
นี่
เนี่ย
แล้วเท่ารุ่นไหนอ๋อแค่320นี่
รถใหญ่รถเล็กมันก็เท่ากันนะ
ตัวเดียวกันเหรอ อ๋อไหนแกะดูดิ
แต่ตัวนี้น่าใช้กว่า แต่นี่สวยสวย สวยเลยแหละตัวนี้ ยาง
กี่บาทนี่ชุดเท่าไหร่
นะฮะ
เนี่ย
เออมันทำมาสวยเนี่ยซีล O-ring มันก็ใช้ไวตันเลยนะตัวนี้ไวตันเลยนะ
อ๋อ ทำไมรู้ว่าไวตัน
เออก็ดูเนื้อมันเนื้อสีน้ำตาลเนี่ยก็เรียกไวตัน
บอก
สุดยอดของ O-ring เลย
เฮ้ยถ้าเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนนี่หรอเปลี่ยนยกอย่างนี้แหละดีเนาะ
ใช่จบถ้าไงจบแต่ว่าเฉพาะซีลตัวเดียวก็ตัวนี้ก็70
นี่
บาทแล้ว
เออใช่นี่
แล้วใส่ไปบางที บางครั้งซื้อห้างมามันยังไม่อยู่
ฮะ
ลูกค้าเคยบอกว่าซื้อห้างมาก็ไม่อยู่เพราะบางทีไอ้นี่มันสึกมันเป็นรอยเลย
ซีลตัวไหน นี่เป็นรอยก็เหมือนกับกระบอกแกนลูกสูบอะ
ใช่ใช่บางทีมันหลวมด้วย
ใช่ ครับมันหลวม
มันไม่ฟิต เนี่ยสวยตัวนี้สวยมาก
โอ้นี่ฟิตเปี้ยเลยนี่
เนี่ยแล้ว O-ring ซีลเซอร์เนี่ยแล้วมัน คือไอซีลมันก็จะเป็นสองชั้นไง
ใช่ครับ
เนี่ย
บนล่างใช่ไหม
เออใช่ปกติถ้าของติดรถมันจะเป็นตัวเดียว
ครับ
อันเนี้ยมัน twin action เลยมันต้องกลัว สองด่าน เจอด่านสวก็อยู่แล้ว
นี่ครับทุกคนครับ ใครที่ปุ่ม control รั่วนะครับ
เออ เออนี่
อย่าไปซื้อแต่ซีลมานะครับ
เออ
เปลี่ยนยกชุดเลย
เออ
เนี่ย บางทีเราไปซื้อซีลตัวนี้ข้างในเนาะเราเปลี่ยนข้างในใช่ไหม
เอออันนี้มันเสียอันนี้มันลอย
แต่ตัวนี้ อ่ะมันสึกแล้วมันเป็นรอยนะครับมันเป็นรอย
ใส่ก็รั่วเสียเวลา
พอเราใส่ไปมันก็เหมือนเดิมมันรั่วครับถ้างั้นซื้อยกชุดอย่างนี้เลยเอ้ยดีมากเลยเนี่ย
เอาเนี่ยจบ
ยกกล่องเลยอ่ะ
เออจบสวยด้วยตัวนี้สวย
อ๋อมันใช้ได้ ทั้งโกเบเลยไหมนี่
โกเบแคทเท่ากันหมดแล้วก็ไอ้
เท่ากันหมดเลย
ยันไอ้คูโบต้า91
ใช่ไหม ส่วนมากมันก็
ไอ้คูโบต้าไอ้พวกนี้ระบบอะไรต่างๆมันก็ใช้ร่วมกันนั่นแหละ
นี่กล่องกี่บาทป๋า ฮะ กล่องกี่บาท
1,200 ตัวละ 300เออตกชุดละ300นะตัวนี้
1,200 โอ้
เนี่ยชุดละ 300
กล่องละ 1,200ครับ
ชุดเออ
นี่ไง
นี่หน้าจอก็มีคูโบต้า
อ๋อ
หน้าจอ
ของอะไรเนี่ยผลิตมาจากไหนเนี่ย ตุรกีหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
ฮะ
ไม่บอก นี่เราเพิ่งเข้ามารีโมทคอนโทรล
ไม่มีบอกเลย รีโมทคอนโทรล
รีโมทคอนโทรลว่า
The best of best quality
แต่มันแพ็กเกจ มัน เออมันก็ แพ็กเกจมันก็สวยอยู่ packing เนี่ยแน่น
นี่ครับใครที่จะเปลี่ยนปุ่มนะครับ
แน่น เออไอ้วันรัวๆเนี่ยเออ
มาซื้อได้ที่ร้านป๋า
นี่สวย
นี่น่าจะเพิ่งเอาเข้ามามั้งนี่
เพิ่งสั่งมาเนี่ย
ใช่ไหม
O-ring ตัวนี้ก็สวยมากเนี่ยนี่แหละไวตันเลยบอก สุดยอดของ O-ring แล้ว เนื้อไวตันเนี่ยทนร้อนทนแรงดัน
ไหนเนื้อไวตัน
นี่แหละเสือเนื้อน้ำตาลนี่แหละ
นี่นะ
นี่สุดยอดของ O-ring แล้ว
สุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
บางทีไอ้ชุดซ่อมปั๊มอะไรต่างๆเราใช้เนื้อไวตันเนี่ยมันจะ work กว่า
นี่ O-ring ปุ่มมันมีอยู่สองครับบนล่างเลยอะ
เออซีล เออซีล
ซี
เออ
ลกันน้ำมัน
เออ สวยอยู่ตัวนี้
นี่บนล่าง
น่าใช่
นี่ข้างละ1,200กล่องละ
เออ
ชุดละ 1,200
ก็ตัวละ 300นั่นแหละ
คุ้มเลยครับ แต่เขาไม่แยกขายแยกอยู่บ่ เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเนาะ
ถ้าเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดนี่เลยเนี่ย
ไม่จบเออเราก็ไม่รู้มัน
จะแยกทำไม
สภาพมันก็ทรุดโทรมเหมือนกันแหละ ใส่ทีละตัวสองตัวไม่จบหรอก
ครับ
เอาไปเอาสลักลงมาวัดด้วยน่ะของเสียตินน่ะ
วัดบนนู่นเลย
เออ
ไม่ต้องยกลง
เออ
เปิดท้ายแล้วเปื้อนมือ
มันมี71ด้วยเหรอ
ยกลงไม่เปื้อนมือแน่แหละ
โอ้
เออ
กี่กระบอกนี่
ฮะ
กี่อัน
1 2 3 4
กระดาษมาจดบอก
อันนี้มีแล้ว อันนี้สั่งเมื่อวานเนี่ย
สองตัว
ระวังจระบีด้วยเด้อ
สองตัวกับบูธเหรอ
ฮะ
กระดาษมาจดดิ
กระดาษอยู่กับป๋าล่ะ
กระดาษไหน
พี่อยากรู้ว่าตัวนี้อ่ะ ตัวไหนวะตัวนี้หรือเปล่ามัน71หรือ70เนี่ยเอาวันนี้มาวัดหน่อยเขาบอกว่า71
ของอะไร
ฮิตาชิ
จะชี้71แน่เลยวะ
ใช่ไหม71นี่ นี่เนี่ย
มันไม่เหมือนชาวบ้าน
อันนี้มันบนปลายอาร์มบน
อันนี้71ไหมวัด
ไหนวันนี้วัดดูดิ เขาว่า71ไม่ได้ 70มา
จะชี้เหรอ
ใช่
71
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆด้วย อันนี้80
ฮิตาชิจะไม่เหมือนเขา
แล้ว ไอ้แผ่นชิมมันมี71ไหม
ไม่มี
แล้วใส่ยังไงทีนี้
เอา70
เอาเจ็ดบาทฟันหน่อย
โอ้ แบบนี้ก็มีอีกเนาะ
มันน่าจะใส่ได้มั้งน่าจะฟิตพอดีหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันใส่70มันก็จะพอดึงเข้าดึงออกได้อยู่นะ
บอ
ถ้าใส่71มันน่าจะฟิตเปี้ยเลยนะ ต้องลองดูอ่ะ80ยาวตลอด
อ๋อ
หัวทาง
อันนั้นบูทมันติดมานั่นน่ะ
50แล้วแต่
80 480นี่ทำไม
นี่อย่างละต้นใช่ไหมครับ
อันนี้มันทำไมใหญ่จัง
ไม่รู้
แปลงมาเหรอ
แบ่งหรือเปล่า
430 420นี่71
กินแต่ต้นเดียว
เจ็ดต้นเดียว
7A ต้นเดียว
นี่80 71 430
โอเครู้เรื่อง มีของหรือไม่มีครับ
ตัวอัดจาระบี
ฮะ มีไหม มีไหม ฮะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้ทันตัว ไป ของอะไรเนี่ย ของที่เหรอ
ฮิตาชิ ZX
ทั้งหมดใช่ไหม
200-1ใช่ เดี๋ยวจะบอกว่าของเจ้าส้มลายเดี๋ยวไม่รู้จักอีก <laughs> เออนั่นแหละที่สั่งไว้อ่ะสองอันอ่ะ
พูดด้วยไหม
บูทด้วยนนอยู่กับป๋านน บิน เอามาลุ้นกันในคลิปต่อไปว่าเราจะได้ของไป ครบหรือเปล่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ โอ้ลืมไป ขอเบอร์โทรป๋าหน่อย
081จดเลย 0817185890จ้ะ
นี่
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน เสาร์อาทิตย์
ไม่มีวันหยุด
สงกรานต์ปีใหม่ ตรุษจีน
เขมร
หมดเลยเปิดตลอดไม่มีปิด